ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษวันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องผลการกระทำที่เหมาะสมกับเวลาในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า237จจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่21หน้าที่184ข้อที่147ิกพิกุทั้งหลายกาละสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับกาละสี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ 1. ฟังธรรมะตามกาละกาเลนะธรรมะสาวนัง 2. สนทนาธรรมะตามกาละกาเลนะธรรมะสากัจฉา 3. ทำสมถะ,ะตามกาละกาเลนะสมโถสี่ทำวิปัสนาตามกาละกาเลนะวิปัสนาภิกขุทั้งหลายกาละสี่ประการนี้แลอันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับภิกขุทั้งหลาย เมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขาไหลไปตามที่ลุ่มย่อมยางซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็มซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้วย่อมยางบึงน้อยให้เต็มบึงน้อยเต็มแล้วย่อมยางบึงใหญ่ให้เต็มบึงใหญ่เต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็มแม่น้ำน้อยเต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็มแม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสากรให้เต็มแม้ฉันใดกาลสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลําดับ ฉันนั้นเหมือนกัน